ครับ สวัสดีครับ ครับผมนายณัชพล กสิริครับ ครูครับโรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ วันนี้ นะครับ ผมจะมาแนะนำห้องเรียน coding นะครับ แนะนำวิธีการสร้างห้องเรียน coding นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ โดยเว็บเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปใช้งานเนี่ย ชื่อเว็บว่า code dot org นะครับ โดยที่วิธีการใช้งานก็หนึ่งนะครับ กรอก ไอ พี address address นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ด นะครับ ดอท org นะครับ ตรง ไอ พี address ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะได้เว็บหน้าตาเว็บ ดังนี้นะครับ ที่เห็นในภาพนี้นะครับ จากนั้น เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่เข้าระบบนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เข้าระบบ เมื่อเข้าระบบแล้วเนี่ย จะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้จะบอกเราว่าให้เรากรอกข้อมูลนะครับ อีเมลที่เราสร้างบัญชีไว้หรือไม่นะครับ เราสามารถเข้าบัญชี Google นะครับ บัญชี Facebook นะครับ หรือว่าบัญชี Microsoft นะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ โดยของผมเองเนี่ย ผมมี Facebook อยู่แล้วนะครับ ผมให้เชื่อมโยงกับบัญชี Facebook นะครับ ผมก็จะเข้าบัญชี Facebook ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปสร้างห้องเรียน coding ของผมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนาะ เข้ามาโดยใช้ Facebook นะครับ หรือว่าอีเมลที่ท่าน เข้ามานะครับ สมัครเข้ามานะครับ เขาก็จะให้เราสร้างนะครับ บัญชีผู้ใช้ บัญชีประเภทนะครับ ประเภทนี้คือเป็น นักเรียนนะครับ หรือว่าเป็นคุณครูนะครับ แต่นี้ผมผมเป็นของคุณครูนะครับ เราก็กรอกเลือกคุณครูเข้าไปนะครับ แล้วก็สร้างชื่อชื่อของเราเองนะครับ ชื่อชื่อที่ที่เราจะใช้นะครับ อายุ ตรงนี้นะครับ เพศนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้าไป ไปที่บัญชีของผู้ใช้ของเรานะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว เราก็จะได้ชื่อของเรานะครับ โดยดีโดยดูดูที่มุมขวาด้านบนนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อว่า Kru Ton นะครับ เราก็จะได้ชื่อห้องของเรานะครับ พอหลังจากที่เรามีห้องของเราแล้วนะครับ เราก็จะสร้างชั้นเรียน ชั้นเรียนคือชั้นเรียนที่จะให้นักเรียนเข้ามาใช้นะครับ โดยจะเข้าตรงคำว่า create select นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างห้องเรียนของเรานะครับ หลังจากสร้างแล้วเนี่ย นะครับ ต่อไปเราจะสร้างสร้างโค้ด ให้นักเรียนนะครับ เข้ามาใช้งานเข้ามาเรียนกับเรานะครับ โดยเขาจะแบ่งเป็นเว็บนี้นะครับ จะแบ่งเป็นอายุเป็นช่วงชั้นนะครับ โดยอายุถ้า สี่ถึงแปด เนี่ยระดับอนุบาลนะครับ จะใช้เป็นสัญลักษณ์เป็น รูปภาพนะครับ picture แทนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ในการเข้าเรียนนะครับ ส่วน อย่างของผมเองนะครับ เป็นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะครับ เราก็จะกำหนด Word นะครับ เหมือนเป็นโค้ดให้เขาให้เขานะครับ เป็นโค้ดเป็นภาษาให้เขา เพื่อใช้งานนะครับ ส่วนที่ถ้าเด็กโตหน่อยนะครับ ประมาณ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้อีเมลนะครับ อีเมลในการเข้าใช้ได้ เข้าใช้งานนะครับ เข้าไปเรียนนะครับ ในห้องของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรา คลิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสร้างชื่อกลุ่ม นะครับ กลุ่มตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างชื่อได้ตามที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิทย์คำนวณชั้นป .สี่ ทับสองแบบนี้นะครับ กรอกระดับระดับชั้นไหนก็กรอกไปนะครับ แล้วก็เลือกเลือกหลักสูตรนะครับ หลักสูตรข้างล่างนี้จะมีให้เลือกในเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด บันทึกนะครับ บันทึกตรงนี้นะครับ เมื่อเมื่อเราบันทึกเสร็จนะครับ ก็จะได้ดังรูปนี่อย่างผมบันทึกแล้วนะครับ สร้างชื่อห้องเป็น วิทยาการคำนวณนะครับป .สี่ ทับหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้ห้องแล้วเนี่ย เราก็จะอ๋ออันนี้ได้ห้องแล้วนะครับ แล้วก็มีระดับชั้นป .สี่ นะครับ แล้วก็หลักสูตรเนี่ยผมเอาเป็น Minecraft การผจญภัยใต้น้ำนะครับ เขาจะมีให้แล้วนะครับตัวนี้ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มนักเรียนห้องเรานะครับ ห้องป .สี่ ทับหนึ่งเข้าลง ลงไปนะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ คลิกเข้าตรงที่เพิ่มนักเรียนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าต่างนี้ หน้าต่างนี้เราเขาจะให้เราเพิ่มชื่อนักเรียน ถ้าเราสามารถเราไม่เยอะนะครับ นักเรียนไม่เยอะก็สามารถพิมพ์ชื่อได้ทีละคนได้เลยนะครับ แต่ในกรณีผม มีไฟล์อยู่แล้วนะครับ เป็นไฟล์ Word หรือไฟล์ Excel นะครับ ผมก็จะเพิ่มตรงเพิ่มนักเรียนหลายคนนะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนี่ครับมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะคลิกเพิ่มเข้ามา แล้วก็โหลดไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ พอคลิกโหลดปุ๊บก็จะได้รายชื่อนักเรียนของเรามานะครับ ชั้นป .สี่ ทับหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ เป็นการดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ โดยมีรายชื่อของนักเรียนที่เราเพิ่มเมื่อกี้นะครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างนะครับ เราสามารถเพิ่มได้อีกนะครับเผื่อมีนักเรียนเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มใครเข้ามาเพิ่มก็ได้นะครับ นักเรียนทุกคนจะลงมาสู่ห้องนี้นะครับ เป็นห้องวิธีการคำนวณชั้นป .สี่ ทับหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเข้าใช้งานนะครับ จะเข้าได้อย่างไรนะครับ เราจะมากันสู่หน้านี้ หน้านี้จะมี วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการ ซิงค์เข้าไปล็อกอินเข้าไปนะครับ โดยที่จะให้นักเรียนเข้าเว็บนี้นะครับ เขาจะสร้างเว็บนี้ให้เรานะครับ เป็นห้องห้องของเราเลยนะครับ ก็จะเอาตัวนี้ ไอ พี address ตัวนี้ให้นักเรียนนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ เมื่อนักเรียนกรอกแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนจะมากรอก ลง ไอ พี address ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กรอก เพื่อเข้าห้องเรียนที่คุณครูสร้างไว้นะครับ นี่ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนักเรียนนะครับ นักเรียนเขาจะเห็นชื่อของเขานะครับ อันนี้ของใครของมันนะครับ ชื่อของจะเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าเด็กแต่ละคนนะครับ จะมี ไอ พี มีโค้ดเข้าของใครของมันนะครับ เด็กเข้าไปใช้งานเป็นของใครของมันนะครับ เมื่อหลังจากนั้นนะครับ เมื่อสมสมมติว่าเด็กเข้ามาแล้ว เด็กจะเข้าไปเรียนนะครับ อย่างเช่น เด็กชายสุรเชษฐ์นะครับ เขาก็คลิกชื่อเขานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะได้ ไอ พี address มากรอกในช่องนี้ แล้วก็กดซิงค์เข้าไปนะครับ โดยโค้ดที่คุณครูเตรียมไปให้นะครับ ก็คือเนี่ยครับคำใบ้นะครับ เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ จะเอาไปกรอกในช่องเมื่อกี้นะครับ เพื่อเข้าไปใช้งานนะครับ นี่มากรอกตรงนี้นะครับ เอาคำ word เป็น word นะครับ เป็นคำเป็นภาษานะครับสำหรับชั้นป สี่ถึงหก ก็เอามากรอกในช่องนี้แล้วกดซิงค์เข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเขาก็จะเจอห้องดังรูปเนี่ยครับ ห้องนี้นะครับ เป็นหน้าต่างของเขาเลยนะครับ เป็นของใครของมันนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ เมื่อเขาคลิกเขาก็ดำเนินการทดสอบแต่ละด่าน ในการเขียนโปรแกรมเช่น ตัวนี้นะครับ อันนี้เปิดมาแล้วนะครับ เป็น Minecraft เนาะ เป็น Minecraft นะครับ เป็นการสร้างด่าน ให้เดิน ให้เดินไปแต่ละฐานนะครับ ผ่านแต่ละฐานเขาจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ให้ใส่โค้ดเข้าไปนะครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนแล้วนะครับ คุณครูนะครับ คุณครูสามารถเข้ามาเช็คตรงนี้ได้นะครับ ความคืบหน้าว่าเด็กนักเรียนเนี่ย เด็กชายคนนี้นะครับ เรียนถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ และเรียนไปถึงไหนแล้วนะครับ คุณครูก็สามารถเช็คได้นะครับ ครับ ก็ห้องเรียน coding นะครับ ของกระผมก็มีประมาณเท่านี้ครับกับผมนะครับ นายณัฐพงศ์ กันสิริ โรงเรียนบ้านโคกขามสมบูรณ์ก็ขอจบการแนะนำนะครับ ห้องเรียน coding ของผมเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ